หนึ่งแต้มทันสองแต้มเกม นะเปิดได้สวยครับ เอ็ดต่อสิบครับ ลูกออกครับ สิบต่อสิบเอ็ด เป็นเปิดไม่ดีครับ เอายังอยู่ เอายังเปิดได้ครับชงใหม่เจ้าน้ามงโอ้โหดีดี
ชวนบอกว่ายังไม่พร้อมนะครับ
จีนอุดรเปิดสวยครับ โอ้โหจีนอุดรมงเล่นทางได้ดีครับ สิบต่อสิบเอ็ดครับ จีนอุดรเสิร์ฟ
โอ้ยแปลกหัวต้นพวก
นาเปิดได้สวยเปรมชงห่าง โอ้โหลูกนี้เจ้าน้ำไม่ทันครับ เอาแล้วครับตอนนี้ครับบี้เข้ามาแล้วครับ คุณเปรมนาเอาไปต่อยกับรถถังแมนอยู่ครับผม <laughs> สิบเอ็ดเท่าครับ จีนอุดรเสิร์ฟ เจ้านะยังเปิดได้สวยครับชงสวยงามมาก ยังอยู่ยังอยู่ โอ้โหจีนอุดรทำอะไรครับลูกนี้ครับเอาชงห่าง ได้สิทธิ์เกี่ยวแล้วครับเอาขึ้นแท่นไหมจ้าจีนอุดร เอายังเปิดได้ มองเป็นไปข้างนี้บิงกะลาบาโอ้ยตีเกี่ยวหลังเท้าครับมองไปอีกที จีนอุดรโอ้ยหยอดให้ยัง ยังอยู่ โอ้ จังหวะชงแบบนี้จีนอุดรไม่กล้ามงวัดครับกะมงเล่นทางไม่ตายครับสิบเอ็ดเท่า จีนอุดรเปิดครับ โอ้โหเจ้าเปรมเกี่ยวหลังเท้าไม่อยู่ครับสิบเอ็ดเท่าครับ จีนอุดรเสิร์ฟโป่งหลังครับน้าเปิดได้ดี ชงสวยงามมากครับ จีนอุดรยังเปิดได้สวยครับ
เลยครับบางโอ
โอ้ยเกี่ยวไม่อยู่ครับ สิบเอ็ดเท่าครับ
เปรมเอาหน่อยว่างั้นนะ เอฟ ซี บอกเปรม
จีนอุดรเสิร์ฟ ไหล่ซ้ายครับเปรมเปิดได้สวย ชงสวยงามมากครับ โอ้ยดีดีเกี่ยวไม่อยู่ครับ เปรมบ้านไผ่เสิร์ฟ สิบเอ็ดเท่า นะเปิดได้สวยครับ โอ้โหเจ้าน้ามงดีครับ
สิบเอ็ดเท่ากันนะตอนนี้ต้องรู้ว่าใครจะ
ดีที่ชงห่างครับ
เดี๋ยวโอ้โห
เกี่ยวไม่อยู่ครับ สิบเอ็ดเท่าครับ ดีดีบะขามเสิร์ฟไล่ซ้าย เอาลูกนี้เจ้าน้ำมงไม่ข้ามครับ กลายเป็นดีดี้กับเจ้าจีนเข้าฮอตไปก่อนครับ โอ้โหนำมาตลอดครับตอนนี้ ฝั่งทางด้านจีนอุดรและดีดี้ขึ้นนำแล้วครับเหลือแต้มเดียวเกมครับ
แต้มในเกมครับ
สิบสองต่อสิบเอ็ด
ล็อกสำหรับทีมเจ้าบ้าน
เปรมชง โอ้โหเอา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 ทั้งมงทั้งเซครับ สิบเอ็ดต่อสิบสองครับเปรมบ้านไผ่เสิร์ฟ จีนเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับดีดี้ยังชงได้สวยครับติดเกี่ยวส้น สิบสองต่อสิบเอ็ด
เปรมนะต้องล็อกร้อยเท่านั้น อ่าไม่ได้แล้วนะครับ
เปรมเปิดซ้ายได้ครับ
เปรมชงสวยครับ
ชง โอ้โหมงดีครับ สิบเอ็ดต่อสิบสอง
ของในช่วงท้ายเกมแซงกันเข้าวินใครจะแซง
เปรมบ้านไผ่เสิร์ฟ จีนยังเปิดได้ครับ
เปรมได้ชก
โอ้โหจีนอุดรมงสกิดได้ครับ สิบสองต่อสิบเอ็ดครับลูกเดียวเกม
แต้มในเกมครับสองต่อสิบเอ็ดคะแนน ล็อกได้ไหม
ณบ้านไผ่เปิดสวยเปรมชงล้นไหม ยังอยู่ครับยังไม่เสียครับแปรข้ามมาง่ายๆครับ เปรมชงไปอีกที ตีดเกี่ยวโออย่างนี้จะเหลือแล้วครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ สรุปผลการแข่งขันครับ ดีดีจีนอุดรเอาชนะไปได้ครับ
เกมครับ
สิบสามต่อสิบเอ็ดขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอตัดไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณการรับชมครับ